เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ผู้ชายที่รักความแรงจะต้องรู้จัก M Performance Car แน่นอน วันนี้ผมมากับรถ M Performance Car รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยต้องมีก่อนตายแน่นอน หรือต้องได้ลองขับนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW M ห้า F สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ห้า ปี สองพันสิบสอง เป็นรถทำเทียบแท้เลยนะครับ คือเอารถแท้นะครับ หัวตัดทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำให้เอาย้ายมาใส่ในรถที่ประเทศไทย ทำสีใหม่จัดการใหม่ทั้งคันเลย เท่าที่ผมลองลองขับผมว่าเหมือนกับรถ เอ็ม ห้า แท้ทั้งคันเลยจริงๆนะครับ รถคันนี้นะครับ สเปคนะครับ จริงๆเป็นเครื่อง เอ็ม ห้า แท้นะครับ เป็น วี แปด นะครับ สี่จุดสี่ ลิตร เทอร์โบคู่ ให้แรงม้าที่โรงงานเขาเคลมไว้ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ดี ซี ที ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ตัวใหม่แล้วเป็น Dual Clutch แล้วใช้งานได้ได้ดีมาก เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสเปคของเขาเป็นยังไง แต่ที่สำคัญอย่างแรกนะครับ ตอนนี้ราคาจับต้องได้มาก รถแท้นะครับ มือหนึ่ง สิบสอง ล้าน โดยเฉพาะตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น จี สามสิบ สิบ กว่าล้านนะครับ ตอนนี้มือสองก็ยังขายรถแท้ยังขายอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านอยู่เลยนะครับ แต่วันนี้คุณสามารถได้เทียบเท่ารถแท้ในราคาเป็นแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น วันนี้ถ้าคุณต้องการรถซุปเปอร์คาร์ที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้นะครับ คุณต้องใช้เงินอย่างต่ำประมาณ ผมว่านะ ก็ประมาณ สามสี่ ล้านนะครับ แต่วันนี้คุณสามารถใช้เงินแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท คุณเอารถจอดซุปเปอร์คาร์ได้ทุกคันนะครับ เพราะนี่คือ M รถ M สาม ผมว่าเป็นรถที่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถพวก High Performance นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ทุกวันไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่นะครับ บางคันใช้ได้ แล้วแต่การใช้งานด้วย แต่ผมบอกเลยว่า เอ็ม ห้า F สิบ คันนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ หนึ่งคือไม่กินน้ำมันมากคำว่าไม่กินน้ำมันก็คือเลขตัวเดียวเหมือนกันแหละครับ ถ้าคุณไม่ได้เหยียบมากก็ไม่ได้กินน้ำมันเพราะมันเป็นเครื่องเทอร์โบด้วย สอง เสียงท่อไม่ดัง เสียงท่อโรงงานเนี่ย จริงๆถ้าสำหรับคนที่ชอบท่อดังเนี่ย ผมว่าต้องเปลี่ยนท่อเลยแหละ ไม่ดังมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วย แล้วก็สามก็คือผมว่านั่งสบายมากนะครับรถไม่เตี้ย ดังนั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าสเปค เอ็ม ห้า เป็นยังไงบ้าง มาลองขับ เอ็ม ห้า กันนะครับ รอบคันครับ นี่กุญแจนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ keyless หมดเลย ประตูเป็นประตูดูดนะครับ วันนี้ผมจะจินตนาการให้ทุกคนนะครับ ได้ขับ เอ็ม ห้า เหมือนทุกคนได้ขับ เอ็ม ห้า จริงๆนะครับ เข้ามานะครับ รถภายในทั้งหมดสีดำนะครับ อย่างที่ผมบอกคันนี้เป็นรถ เอ็ม ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรถทำย้ายนะครับ เป็นรถย้ายของนะครับ แต่เหมือนกับรถ เอ็ม ห้า แท้ทั้งคันนะครับ ตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวรถ M แท้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ วี แปด เทอร์โบคู่ให้แรงม้าประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ อยากให้ฟังเสียงสตาร์ทรถ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดูนะครับ ว่าสตาร์ทรถจะเป็นยังไง ถ้าเดินรอบรอบเดินเบานะครับ สตาร์ทครั้งแรกเนี่ย เสียงดังจะดังขึ้นมาแวบเดียวเลยนะครับ แค่ครั้งเดียว เป็นรถซูเปอร์คาร์นะครับ หรือ High Performance Car M Power ที่เสียงท่อไม่ดังแล้วใช้ได้ทุกวัน รถคันนี้เป็นรถที่ใช้ได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะครับ แค่เข้าเกียร์ P อยู่นะครับ หักขวาทีนึงนะครับ ถ้าเข้า D แบบนี้เนี่ย จะเป็นออโต้ธรรมดาเลยนะครับ config ปุ่มก็จะมีอยู่ สี่ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็น traction control นะครับ จะมีอยู่ สาม โหมด แต่เราแนะนำว่าไม่ให้ให้เปิดไว้นะครับ สอง คือตัวปีลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้ก็คืออัตราเร่งนะครับ เวลาเหยียบเนี่ยเออลิ้นปีกผีเสื้อจะฉีดน้ำมัน แล้วก็อัตราเร่งจะเป็นแบบไหนจะมี สาม โหมดนะครับ Sport Plus นะครับ Efficiency กับ Sport นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบโหมดธรรมดาให้ดูหมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโช้คนะครับ ก็จะปรับได้ สาม โหมดเหมือนกัน Sport Plus Comfort Sport นะครับ เดี๋ยวเราปรับเป็น Comfort Steering Wheel นะครับ ตัวนี้หัวเกียร์นะ เราปรับเป็นโหมด Comfort ให้ดูเลยว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นอัตราทดเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็น ดี ซี ที นะครับ เป็น Dual Clutch นะครับ ซึ่งสำหรับรถ High Performance แบบนี้นะครับ มันค่อนข้างจะ smooth เวลาเข้าเกียร์ได้ได้ดีเลย ผมบอกอย่างนี้ตัวนี้เนี่ย ถ้าไอเดียผมนะ จากที่ผมขับ เอ็ม ห้า มา สอง สอง สามรุ่นนะครับ ผมว่าตัวเก่าจะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ เป็น Semi Manual มันก็มีความสนุกของมันนะครับ แต่ ดี ซี ที จะค่อนข้างสบายกว่า มันถึงใช้ Daily Use ได้ทุกทุกวันนะครับ เพราะถ้าคนต้องการความสบายนะครับ อัตราทดที่ smooth นะครับ ก็แค่ปรับตรงนี้มาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าปรับเป็นเบอร์สามเนี่ย การเปลี่ยนเกียร์จะค่อนข้างแข็งแล้วก็สนุกขึ้น ตัวนี้เป็น Park Sensor นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ จะใช้ใช้งานง่ายมากนะครับ คันนี้เซ็นเซอร์ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโหมด auto กันก่อนนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังก็แค่ shift ขวาไปดันข้างหน้านะครับ มีกล้องนะครับ เป็นรถ เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ เพราะ เสียงท่อไม่ดัง รถไม่เตี้ยนะครับ ถ้าอยากจะใช้งานแบบสบายก็แค่ปรับเป็นโหมด เอ่อ comfort นะครับ ถ้าอยากจะซิ่งนะครับ ก็ปรับ เป็น Sport Plus แค่นั้นเองนะครับ พวงมาลัยจับแน่นมากนะครับ นี่โหมด auto ธรรมดานะครับ โหมด comfort ธรรมดา ผมจะลองเหยียบเต็มที่ให้ดูนะครับ ก็เหมือนรถ เอฟ สิบ ธรรมดาเลยครับ ใช้งานง่ายครับ เข้าโค้งนี่คือ พวงมาลัยเบามากนะครับ ก็คือเป็นพวงมาลัย บี เอ็ม ธรรมดาเลยฮะ ความรู้สึกเหมือน เอฟ สิบ เลยนะฮะ แต่อาจจะมีความคมแล้วก็ช่วงล่างอาจจะดีกว่านะครับ เข้าโค้งดีนะฮะ แล้วก็อันนี้คือขึ้นสะพานก็ ผมว่าช่วงล่างนี่คือแค่ comfort นะครับ แต่ถ้าเราต้องการความมันนิดนึงนะครับ เราก็ setting ไว้นะครับ ผมมี setting ไว้อยู่แล้ว นะ เราปรับเป็น Sport Plus นะครับ ช่วงล่างเราปรับเป็น Sport Plus นะครับ ความแข็งจะรู้สึกเลย พวงมาลัยนะครับ พอปรับเป็น Sport Plus เนี่ย รู้สึกเลยนะครับว่าพวงมาลัยจะแข็งและมั่นคงมากขึ้น ผมปรับเกียร์ตัวนี้เป็นอัตราทดเกียร์เป็นอันดับสามนะครับ รู้สึกเลยว่าเกียร์จะมีช่วงอัตราเกียร์ได้ อาจจะไม่ได้ smooth แต่ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดู อันนี้ผมลองปรับเป็นโหมดแบบ manual นะครับ วิธีการก็แค่ผลัก shift เข้าไปนะครับ เข้าเบอร์หนึ่งนะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ รถ คันนี้นี่คือ ห้าร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เวลาเราเหยียบคันเร่ง จมไปจริงๆเนี่ย รถอาจจะมีการสะบัดนะครับ แต่รถคันนี้เนี่ย จริงๆมันมีตัวระบบ เอ่อ traction control นะครับ จริงๆผมไม่แนะนำว่าถ้าอยู่บนถนนเนี่ย ควรใช้โหมดธรรมดานะครับ อย่าไปปรับนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณต้องการที่จะปลดบางอย่างนะครับ มันก็จะมีปรับโหมดเป็น เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ ซึ่ง จะปลดบางอย่างนะครับ จะต้องการการ control ทั้งหมด แต่ก็ก็จะมีสมองกลช่วย control อยู่นะครับ ผมขออนุญาตไม่ลองอันนี้นะ เนื่องจากอันตรายนะครับ แล้วก็ถ้า off เลยก็คือกดค้างทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ off เลย ซึ่ง ก็จะตัดเลย ซึ่งขอแนะนำให้ใช้ใน สนามแข่งเท่านั้นนะครับ อ่า เราลองความซิ่งของมันเห็นสมรรถนะของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ใช้โหมดธรรมดาก่อนดีกว่า วิธีการโหมดธรรมดาเราก็แค่ปรับ นะครับ ขวาทีนึงก็จะเข้าเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะฮะ ผมจะปรับอัตราทดเกียร์ เป็นธรรมดานะครับ อัตราทดเกียร์เวลาเข้าเกียร์มันก็จะ smooth แล้วก็เร็วขึ้นนะครับเนี่ยเกียร์ห้าแล้ว ตัวนี้เป็น ดี ซี ที เป็น Dual Clutch เจ็ดเกียร์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถ้าคุณเหยียบเนี่ยต้องบอกว่ามันกินอยู่แล้วนะครับ เป็นเลขตัวเดียวอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณใช้ทุกวันแบบไม่ได้เหยียบนะครับ ผมว่ามันก็เหมือนคุณใช้ ห้าสองแปด แต่กินมากกว่าหน่อยนะครับ เพื่อนผมมีใช้คันนี้เป็น Daily Use นะครับ เขาบอกเลยว่าเขาขับไปพัทยานะครับ หนึ่งถังได้ประมาณเกือบหกร้อยกิโลนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ อยู่ที่เราเหยียบขนาดไหนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า smooth มากนะ ผมจะลองเหยียบสั้นๆให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ในโหมดของ ปลดทุกอย่างหมดเลยนะฮะ ถ้าเหยียบนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ เป็นรถที่ผมบอกว่าถ้าใครต้องการรถที่ High Performance นะครับ แล้วใช้ได้ทุกวันผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ BMW M ห้า นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถ M Power แบบนี้นะครับ ถ้ารถแท้นะครับ มือหนึ่ง สิบกว่าล้านนะครับ วันนี้คุณสามารถ จอดมีรถจอดซูเปอร์คาร์ได้นะครับ แล้ว เป็นรถที่ใช้ได้ daily use ใช้ได้ทุกวันนะครับ อยากกดแรงนะครับ ก็แค่กด paddle shift ทีนึง วันนี้ สมรรถนะ ห้าร้อย กว่าแรงม้า เครื่อง วี แปด นะครับ เทอร์โบคู่ด้วย เป็นระบบขับหลังตัวสุดท้ายด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เอ็ม ห้า ตัวต่อไปที่เป็นรหัส G จี สามสิบ นะครับ ตัวนั้นจะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็สามารถปรับมาเป็น สอง ล้อได้ ทำย้ายจาก รถ เอ็ม ห้า จี สามสิบ จะค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนนะครับ จึงต้องค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ดังนั้นวันนี้คุณสามารถมี เอ็ม ห้า ในราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร ได้เห็นสเปคนะครับ แล้วก็feeling การขับของ BMW M ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการรถที่ High Performance Car นะครับ หรือ Super Car เลยที่ใช้ได้ทุกวัน โดยเฉพาะรถเก็บตระกูล M ผมแนะนำว่า เอ็ม ห้า เป็นหนึ่งในทางเลือก อย่างแรกคือรถมือหนึ่งนะครับ รถแท้ออกมือหนึ่งมา สิบ กว่าล้าน ตอนนี้มือ สอง ยังประมาณเลข ห้า หรือเลข หก อยู่เลย วันนี้คุณได้รถที่คุณภาพเทียบเท่ารถแท้นะครับ มันคือรถแท้แต่แค่ย้ายใน body ประเทศไทยเท่านั้นเอง ราคาไปแค่สองล้านห้าแสนห้าหมื่นซึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ สอง ตอนนี้นะครับ ถ้าคุณจะต้องการรถที่ขับรถจอดในซูเปอร์คาร์ได้เนี่ย ผมว่า สาม ล้าน up วันนี้คุณได้ถูกกว่าเยอะ สาม คือใช้ได้ทุกวันครับ มันใช้ได้ทุกวันจริงๆนะ เพราะ หนึ่ง คือมันเป็นเครื่อง วี แปด Turbo นะครับ คือมันไม่ใช่เครื่องใหญ่ที่เป็น วี สิบ ที่กินน้ำมันไม่มาก กินน้ำมันเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะ สอง ก็คือมันไม่ได้เตี้ยและขับได้ทุกวัน แล้วก็สุดท้ายผมจะบอกว่าพาลูกและครอบครัวก็ไปได้นะครับ วันนี้ทั้ง สาม อย่างนี้ BMW M ห้า F สิบ ปี สองพันสิบสอง วันนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก ถ้าจะซื้อซื้อกับผมครับ ผมมีราคาพิเศษแล้วผมมี service นะ แล้วก็คนชอบรถเราคุยกันได้ สุดท้ายนี้อย่างน้อยฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ